สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า วิดีโอนี้พามาดูแบบบ้าน ไม้ชั้นเดียวสวยๆสามแบบ หลังแรกก็จะเป็นทรงไทยประยุกต์ขนาดสามห้อง หลังที่สองก็จะเป็นทรงไทยเช่นเดียวกัน แต่เป็นทรงมุกซ้อนขนาดสองห้อง แบบที่สามก็จะเป็นทรงโมเดิร์นขนาดหนึ่งห้อง คลิปนี้จะเป็นคลิปรวมแบบบ้านสามแบบด้วยกัน แบบที่หนึ่งจะเป็นทรงไทยทรงไทยประยุกต์ ขนาดสามห้อง กว้างหกคูณหกเมตร ตลอดทั้งหลัง อันนี้ก็จะเป็นภาพของห้องโถงนะคะ ห้องโถงก็จะมีเพดานรูปทรงแปดเหลี่ยมซ้อนสองชั้น หลังนี้ก็หน้าต่างก็จะเปิดได้ทั้งสองแบบนะคะ คือจะเปิดแบบบีโก้และก็เปิดแบบบานกระทุ้ง เห็นได้นะคะ อันนี้จะเป็นเพดานของห้องที่สองจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมซ้อนสองชั้น อันนี้ห้องที่สองนะคะ มีประตูไว้สำหรับต่อเติมด้านหลัง พื้นก็จะใช้ไม้ขนาดใหญ่และก็ตลอดทั้งสามหลังก็จะใช้ไม้เนื้อแข็งทั้งหมด อันนี้เป็นห้องที่สาม ห้องด้านข้าง ประตูของบ้านทรงไทยประยุกต์ก็จะเป็นประตูสไลด์ มีประตูไว้ต่อเติมด้านหลังสองบานนะคะสำหรับห้องบ้านทรงไทยประยุกต์ ขนาดสามห้อง เห็นได้นะคะว่ามีประตูสไลด์สองบานด้วยกัน ไปชมแบบที่สองกันนะคะ หลังนี้ก็จะเป็นทรงโมเดิร์นขนาดหนึ่งห้อง ความกว้างอยู่ที่สามเมตรคูณหกเมตร หลังนี้ระเบียงก็จะกว้างอยู่ที่ สามเมตรคูณสองเมตร แล้วก็ห้องด้านในก็จะกว้างอยู่ที่สามคูณสี่เมตรนะคะ ประตูด้านหน้าก็จะเป็นประตูบานสไลด์เช่นเดียวกัน และกระเบื้อง ทั้งสามหลังก็จะใช้กระเบื้องลอนคู่ทั้งหมด เสาก็จะใช้เสาขนาดใหญ่นะคะ หลังนี้ก็จะเป็นเสาขนาดหกคูณหกนิ้ว เห็นได้นะคะ ห้องขนาดความกว้างที่สามคูณสี่เมตร แล้วก็เพดานก็จะเป็นทรงหลุมรูปทรงแปดเหลี่ยมตามยาว พื้นไม้ก็จะใช้พื้นขนาดใหญ่ มีตัดมุมเล็กน้อยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ มองจากด้านใน อันนี้ด้านข้างนะคะ ไปชมหลังที่สามกัน หลังที่สามก็จะเป็นทรงไทย ทรงมุกซ้อนขนาดสองห้อง ความกว้างอยู่ที่สามเมตร ยาวเจ็ดเมตรห้าสิบ ตลอดทั้งหลัง หลังนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือจะใช้เสาใหญ่พิเศษคือขนาดแปดคูณแปดนิ้ว จะเห็นชัดมากเลยนะคะว่าใช้เสาขนาดใหญ่ และก็ใช้ไม้เนื้อแข็งเช่นเดียวกัน ประตูด้านหน้าก็จะเป็นประตูบานสไลด์เช่นเดียวกัน ก็จะเป็นประตูไม้ทั้งหมดนะคะ และก็ใช้ไม้เนื้อแข็งเช่นเดียวกัน ห้องก็จะกว้างที่สามคูณสามเมตรทั้งสองห้อง หน้าต่างก็จะเปิดแบบวีโก้ เพดานก็จะเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยม พื้นจะมีพื้นที่ต่างระดับกัน แล้วก็มีประตูไว้สำหรับต่อเติมด้านหลัง ขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ